ปัญญาอ่อน
สวัสดีครับ พวกเรา
KOGU Studio ครับผม
แล้ววันนี้นะครับพวกเราจะมานั่งไล่อ่านคอมเมนต์คลิปก่อนๆนะครับ ซึ่ง ปีที่แล้วเนี่ยในช่วงปีใหม่เนี่ยพวกเราได้ทำคลิปเปิดกล่องของขวัญไปนะครับ แต่ว่าปีนี้ทำไม่ทันครับ นั่นแหละครับช่างมันเถอะเดี๋ยวเราจะมาไล่อ่านคอมเมนต์เก่าๆของแต่ละคนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มอ่านกันเลย ไปฟึบ
ไม่แรกถามว่าอายุเท่าไหร่กันครับเนี่ย ผมอายุสิบห้าครับผม
ตอนนี้สิบเจ็ดแล้วครับ
ใช้มายาทั้งปั้นทั้ง animate เองหมดเลยใช่ไหมครับ เอ่อไม่ผมไม่ได้ใช้มายาครับ แต่ผมใช้โปรแกรม Cinema โฟร์ ดี เป็นหลักนะครับ แล้วก็ บางโมเดลก็ปั้นเอง บางโมเดลก็โหลดฟรีตามเน็ตมา แล้วก็ animate เองครับผม บ้านพี่ขายขนมเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า
สองซองยี่สิบครับสองซองยี่สิบ
ไม่ได้ขายครับ
ไม่ขาย
มึงไปเล่นให้พ่อมึงดูไป
ปัญญาอ่อน เสียเวลากูชิบหาย แถมไร้สาระด้วย
ทำไมคอมเมนต์ด่ามันเยอะจังวะ ไป
สนุกว่ะอ่านคอมเมนต์ด่าไง
อันนี้ช่องคอสผิดครับ น่าจะมีสัตว์ในตำนานออกมาด้วยนะ ถ้าจะมา
อืม
รอฝีมือพัฒนาไปมากกว่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีแน่นอน ไม่น่าพลาดกดมาดูเลยสาระไม่มี
อ่าช่องเราไม่มีสาระอยู่แล้วครับ
ถูกต้อง
ควรจะมีสาระกว่านี้นะน้อง
จะพยายามครับผม สนุกดีครับ แต่หมากินช็อกโกแลตไม่ได้นะครับ กินมากๆจะเป็นอะไร อันนี้เป็นความรู้นะ หมากินช็อกโกแลตไม่ได้
มีสาระแล้วเว้ย
อันนี้มีสาระครับ ขอบคุณมากครับ นี่ไงคนนี้มีแปะลิงก์มาให้ด้วย
เออ
แสดงว่ารู้จริงครับ รู้จริง
ดี
ต่อไปครับ
คงไม่มีคำว่าไม่ชอบหรอก ฮ่าฮ่างาน create ดีชอบ มุมกล้องสวย แถมพกความฮา ไม่ได้จะโชว์แต่ cg ชอบครับ งานดีครับ
นี่วิเคราะห์วิเคราะห์อย่างนี้ดีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ พี่ชอบตอนตัดกระดาษนะ เนียนดี แต่ช่วงตบขวดน้ำจังหวะแรกไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ น่ายิ้ม
ใช่ใช่นั้นถ่ายผิด
สู้ๆครับ พัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ อนาคตไกลแน่นอน Happy New Year ครับน้องก้องไกล
นี่ตั้งแต่ปีสองพันสิบหกใช่ไหม
ปอติเพื่อก่อนนะครับ ไม่ใช่จัดดราม่า น่ายิ้ม น่ายิ้ม
เย่ ต่อไปก็ หมดแล้วนะครับ ก็นี่ก็เป็นคอมเมนต์จากทางบ้านคร่าวๆนะครับ ก็ต่อไปเนี่ยเพื่อนๆอ่ะมีคำถาม คิว แอนด์ เอ อะไรเนี่ยพิมพ์มาใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะไปไล่คัดมาแล้วมาไล่ตอบนะครับ ก็ตอนนี้ มีโปรเจกต์ที่จะทำคลิปใหม่อยู่แต่ว่า เราไม่มีเวลา ครับ ก็ต้องขอให้รอกันนิดนึงนะครับ เราจะพยายามลงคลิปให้มันบ่อยๆขึ้นนะครับ โอเค มีอะไรจะพูดไหม พูดหน่อย
ก็
พูด
ช่วงนี้เทศกาลปีใหม่ฮะ
อืม พูดเลย
ก็ขออวยพรนะทุกคนนะครับให้มีความสุขนะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตในปีใหม่นี้ครับผม
ครับ หมดแล้วเนาะ นะครับพวกเราขอไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ